นึกว่าจะนึกว่าใส่สายเบ็ดยาว เป็นลักษณะนะ
ปลากิน
ปลากิน ปลาปลา มีปลากิน ปลากินอยู่ปลากินอยู่
ต้นขาดเลย
โอ้มีโต้ค่ะ โอ้ ปลาหยังอ่ะ
ปลาแค่
ปลาแค่ คันได้เห็นหู โอ้ สมพ่อเพิ่นมาอันนั้นโดนเนาะ คือแหล่ๆเนาะบัดนี้ โอเคโอ้ยน้อยเดียว ปลาน้อยเดียว โอ้ยปลาแค่แถวมากินเหยื่ออยู่
เอากระสุนมัน คันมันโน้มลง
อืม
เอาหินต้นไง ว้าว่ามันประเคิงกันละ แก่ที่เหลือว่า
เออ เออเฮ็ดจั่งซี้ก็ได้ตั่ว
โอ้ยเฮ็ดแต่หมองมันบ่กอเด้ แต่ว่าที่เฮ็ดแต่หมองกอเด้